เหมือนการซื้อโฆษณามูลค่าขั้นมหาศาล สิบ อันดับแบรนด์แฟชั่นยอดนิยมนะคะ อันดับที่ หนึ่ง คือลิซ่ากับเลเวอร์กูตูนะคะ หกจุดสอง ล้าน MIV สิบ อันดับแบรนด์นาฬิกาและเครื่องประดับยอดนิยม อันดับที่ หนึ่งลิซ่า X Bvlgari ค่ะ สองจุดหนึ่ง ล้าน MIV ก็เป็นมูลค่าเครื่องประดับ high jewelry สวมไปก็ สามสิบสอง ล้านกว่าบาท ห้า อันดับแบรนด์รองเท้าเครื่องประดับชั้นนำค่ะ แน่นอนว่าอันดับที่ หนึ่ง Christian Louboutin นะคะ หกแสนสี่หมื่น รองเท้าเก๋คู่ใจของลิซ่าเลือกใส่มาประดับนะคะที่งานเอมมี่ค่ะ ก็ถือว่าได้กลายเป็นตัวทำเงินสะพัดให้กับแบรนด์ค่ะ ห้า อันดับแบรนด์ผู้หญิงบนพรมแดงค่ะ แน่นอนว่าลิซ่า X Lever Couture นะคะ หกจุดสอง ล้าน MIV นะคะ ระหว่างลิซ่ากับแบรนด์ Lever Couture นี้ก็ทำถูกใจแบรนด์หนักมากเลยละค่ะ แม้ว่าลิซ่าจะไม่ได้มีตำแหน่งให้กับแบรนด์แต่อย่างใดนะคะ เลือกใส่เพราะความชอบความเก๋ความแบบสวยงามความเก๋ของแบรนด์นะคะ ก็ทำให้ยอด MIV พุ่ง หกจุดสอง ล้านค่ะ ก็จะไม่ให้แบบมีแบรนด์ต้องการตัวมากถึง หนึ่งร้อย แบรนด์ได้ยังไงนะคะ ตัวหลักหลักฐานชัดเจนขนาดนี้อย่างไรก็ตามนะคะ กับแบรนด์นาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับยอดนิยม แฮชแท็ก ลิซ่า X Bvlgari สองจุดหนึ่ง ล้าน MIV นะคะ สมกับที่เป็นลูกรัก ซี อี โอ คริสตอฟบาบินซะจริงๆค่ะ ก็ถึงแม้ว่างานแบรนด์ Bvlgari นะคะ ก็ได้มีการจัดนิทรรศการที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยละค่ะซึ่ง